สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ หลังจากที่ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับ OneDrive มาประมาณ 2 วันแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยทำไป 1 EP วันนี้ครับผมจะมาอธิบายให้คุณเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าจริงๆแล้ว OneDrive นั้นคืออะไร เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ไปติดตามกันได้เลย เบื้องต้นครับผมวาดไดอะแกรมง่ายๆ ให้คุณดูแล้วเข้าใจได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วเวลาที่เราใช้งาน OneDrive คุณจะเห็นได้ว่าเราสามารถใช้ได้ทั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ และเราก็สามารถใช้ได้ทั้งบนสมาร์ทโฟนอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งาน OneDrive สิ่งที่เราต้องมีอยู่ตลอดเวลานั่นก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะทำการเชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไปยังผู้ให้บริการ OneDrive นั่นก็คือ Microsoft นั่นเอง ในขณะเดียวกันครับ เราก็สามารถใช้สมาร์ทโฟนของเรานะครับ เชื่อมต่อไปยัง OneDrive ซึ่งแน่นอนครับนั่นก็คือผู้ให้บริการที่เป็น Microsoft นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน เราสามารถใช้งาน OneDrive ได้ทั้งคู่ และข้อสำคัญคือเวลาที่เราใช้ OneDrive เราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรามายังสมาร์ทโฟนได้ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณดูนะครับ ก็คือภาพทางด้านบน คุณอาจจะบอกว่าเอ๊ะมาเขียนอะไรให้มันดูยุ่งยากเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าคุณค่อยๆดู คุณจะเข้าใจคอนเซปต์ เมื่อคุณเข้าใจคอนเซปต์ คุณจะสามารถใช้บริการ Cloud Storage ตัวอื่นๆได้อย่างเข้าอกเข้าใจ เพราะลักษณะการทำงานนั้นเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ โดยผู้ให้บริการอย่าง Microsoft เขาก็จะมีเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่ในการเก็บข้อมูลอย่างที่เราเรียกกันฮาร์ดดิสก์นั่นแหละครับ แต่เขาก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับผมก็จะจำลองเอาภาพจำลองมาให้ดูว่ามันก็ใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยต้องจัดเก็บข้อมูลเป็นจำนวนมากจากหลากหลายบุคคลนั่นเอง เนื่องจากว่าเขาคือผู้ให้บริการ เพราะฉะนั้นเขาได้จัดสรรปันส่วนพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลให้ใช้ฟรีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 กิก แต่ถ้าหากว่าเราต้องการใช้งานในลักษณะของการชำระเงิน คือต้องการใช้พื้นที่เพิ่มมากขึ้น เราก็ชำระเงินเพียงไม่กี่บาท คุณไปดูวิดีโอแนะนำทั้ง 2 EP ผมได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสนนราคาของ OneDrive แล้วก็เปรียบเทียบกับ Google Drive ให้ดูแล้วนะครับ ลองดูที่ วิดีโอแนะนำก็แล้วกัน ทีนี้เพื่อความเข้าใจนะครับ เราจะมาดูกันต่อ เวลาที่คุณใช้ OneDrive บนเครื่องคอมพิวเตอร์ คุณต้องเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์และโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ที่ ใช้กับ OneDrive ผมก็แนะนำให้ใช้ Microsoft Edge เนื่องจากว่า Microsoft Edge นั้นเป็น ซอฟต์แวร์ของ Microsoft OneDrive นั้นเป็นบริการของ Microsoft เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานควบคู่กันเนี่ย มันจะได้ใช้ฟังก์ชันอื่น ๆ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเอง ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Google Drive ผมก็แนะนำให้คุณใช้ Google Chrome ในการใช้งานนะครับ คุณจะได้ใช้ฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนนะครับ ทีนี้เล่าไปแล้วนะว่าถ้า พื้นที่ฟรี 5 กิกเนี่ยเราใช้ได้ฟรี แต่ว่าถ้าอยากจะได้เพิ่มก็ต้องชำระเงิน บริการตรงนี้นะครับเป็นลักษณะของบริการที่เขาเรียกว่า Cloud Storage Cloud ก็คือก้อนเมฆ Storage คือพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลนั่นเอง ทีนี้ทำไมจะต้องพูดถึง Cloud พูดถึงก้อนเมฆ เพราะโดยปกติแล้ว คุณจะมองไม่เห็นนะครับ สิ่งที่คุณมองเห็นคือ คุณมองเห็น ตัวของแอปพลิเคชันที่อยู่บนมือถือ หรือว่าหน้าเว็บไซต์ที่อยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับอ่ะลักษณะของหน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้ คุณมองเห็นแบบนี้คุณก็จะไม่รู้ครับว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังมันคืออะไร แต่สิ่งที่ผมหยิบยกมาให้คุณดูอธิบายให้คุณฟังในวันนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังคลาวด์หรือว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังก้อนเมฆนั่นเองว่าจริง ๆ แล้วนั่นก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่เขาเปิดตลอดเวลานะครับ 365 วันตลอด 24 ชั่วโมงแบบไม่มีวันหยุด เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะมี การ maintenance อยู่โดยตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสังเกตไหมครับว่า เพราะเหตุใดเราจึงสามารถใช้บริการที่เป็นในลักษณะของ Cloud Storage แบบนี้ได้ตลอดเวลาก็เพราะว่า เขาใช้คอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่พร้อมกับคนดูแลเป็นอย่างดีนั่นเอง นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเทคโนโลยีในเรื่องของการเข้ารหัสการป้องกันไวรัสต่างๆ เอาไว้ให้เราอย่างครบถ้วน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อ ให้ข้อมูลของเรานั้นมีความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ทีนี้ข้อดีนะครับทำไมคุณต้องใช้ OneDrive หรือว่า Cloud Storage วันนี้นะครับทำไมต้องพูดถึงข้อดีของ OneDrive เนื่องจากว่า ก็วันนี้นะครับมันเป็นเรื่อง ของ OneDrive โดยตรงว่า OneDrive คืออะไร เพราะฉะนั้นผมก็จึงต้องพูดข้อดีของ OneDrive นะครับ แต่ถามว่า Google Drive นั้นมีข้อดีของเขาไหมแน่นอนครับ Google Drive เขาต้องมีข้อดีของเขาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อพูดถึง Google Drive ก็อธิบายข้อดีของโทษทีเมื่อพูดถึง OneDrive ก็ต้องอธิบายข้อดีของ OneDrive ว่า OneDrive นะครับ เขาเปิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยข้อดีที่มากที่สุดเลยที่ผมชื่นชอบนั่นก็คือการที่เราเก็บข้อมูลไว้บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของ Microsoft ที่มีเทคโนโลยีดีๆ ในการเข้ารหัสป้องกัน ransomware ป้องกันไวรัสนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามนะครับที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเกิดชำรุดฮาร์ดดิสก์พังขึ้นมาเนี่ยถ้าหากว่าเราจัดเก็บข้อมูลต่างๆเอาไว้ใน OneDrive แล้วเนี่ยนะครับข้อมูลเหล่านั้นยังคงอยู่ และเมื่อเรา เอาเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไปซ่อมฮาร์ดดิสก์หรือว่าไปเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์กลับมาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะเข้าไปใน OneDrive แล้วก็ดึงข้อมูลมาใช้ได้เลยนะครับข้อดีแบบนี้มันช่วยให้เราสามารถ มีข้อมูลใช้ตลอดเวลาโดยไม่สูญเสียข้อมูลถึงแม้ว่าอุปกรณ์ต่างๆของเราจะชำรุดในขณะเดียวกันถ้าเป็นสมาร์ทโฟนนะครับถ้าเป็นสมาร์ทโฟน เวลาที่สมาร์ทโฟนชำรุดนะครับข้อมูลต่างๆมันอยู่ใน OneDrive เนาะเพราะฉะนั้น สมาร์ทโฟนจะพังก็พังไปเราซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่มาเราลงแอปพลิเคชัน OneDrive แล้วก็เข้าด้วย User ของ OneDrive เราก็สามารถได้ข้อมูลกลับคืนมาอย่างง่ายดายนะครับเพราะฉะนั้น คุณก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหากเราใช้ Account เดียวกันนั่นหมายความว่า หากคุณใช้ Account Microsoft Account เดียวกัน หรือว่า Hotmail เดียวกันนะครับคุณสามารถส่งผ่านข้อมูล ไปมาระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ได้การส่งผ่านตรงนี้ไม่ได้หมายความว่า จากคอมพิวเตอร์ของเราไปยังสมาร์ทโฟนหรือจากสมาร์ทโฟนมายังเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราแต่มันคือการส่งไฟล์ส่งข้อมูลขึ้นไปเก็บบน OneDrive แล้วเวลาเปิดคอมเราก็เปิดผ่านเบราว์เซอร์ในเครื่องคอมในขณะเดียวกันข้อมูลในคอมนะครับเมื่อเราเอาขึ้นไปเก็บ ใน OneDrive เช่นเดียวกันเวลาเราไปเปิดบนสมาร์ทโฟน ด้วยแอปพลิเคชันเราก็จะมองเห็นข้อมูลเหล่านั้นเพราะฉะนั้นตัวกลางอยู่ตรงนี้ครับไม่ใช่ว่า เขาส่งข้อมูลไปมาระหว่างคอมกับสมาร์ทโฟนแต่เป็นการส่งข้อมูลขึ้นไปเก็บบน OneDrive นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคอมหรือเป็นสมาร์ทโฟนก็จะ เห็นข้อมูลเหมือนกัน หากใช้ OneDrive Account เดียวกันหรือว่า Microsoft Account เดียวกันนะครับทีนี้เวลาที่คุณเข้าผ่านโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์บนเครื่องคอมพิวเตอร์หน้าตาจะเป็นแบบนี้แล้วก็ URL ที่จะเข้าไปก็จะประมาณนี้ microsoft.com/ts คือคุณจะดูตรงนี้ไปเลยก็ได้แต่ถ้าหากว่า คุณต้องการเข้าแบบง่ายๆผมแนะนำไปแล้วนะครับให้คุณพิมพ์ว่า www.outlook.com แบบนี้ คือเขาสามารถเข้าได้ในหลายลักษณะถ้าเกิดว่าคุณเข้าผ่านอีเมลคุณก็จะต้อง ลงชื่อเข้าใช้อีเมลให้เรียบร้อยแล้วก็ เข้าสู่ระบบแบบนี้ครับก็คือ พิมพ์อีเมลแล้วก็พิมพ์ password ก็จะเข้าสู่ระบบได้ ตรงนี้จะไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าทำไปแล้ว 2 EP วันนี้ตั้งอกตั้งใจมาทำเป็นไดอะแกรมแบบนี้ให้คุณได้ดูนะครับ เมื่อคุณดูไดอะแกรมตรงนี้ได้ฟังผมอธิบายแล้วนะครับ คุณก็จะเข้าใจได้มากขึ้นว่า OneDrive นั้นคืออะไร หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามก็เหมือนเช่นเคยพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ เข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ